สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok M eternal love 2.0 เช่นเคยนะครับก็สำหรับนะครับพรุ่งนี้ครับจะมีการอัปเดต patch นะครับผมก็จะเริ่มอัปเดตน่าจะประมาณ 10 โมงนะฮะจนถึงประมาณ 5 โมงเย็นด้วยกันนะก็วันนี้ครับจะมาบอกรายละเอียดนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับการอัปเดต patch นะครับผมที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีนะครับผมอะไรเพิ่มเติมมาบ้างก็ติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับเนื้อหานะครับก็อ้างอิงมาจากเซิร์ฟจีนนะครับผมก็ น่าจะเข้าเซิร์ฟ SEA นะครับพรุ่งนี้นะฮะก็อย่ามาดูกันนะครับเรามาเริ่มในส่วนแรกเลยแล้วกันนะครับส่วนแรกก็จะเป็นOracle นะครับ Dungeon นะครับ Oracle Nightmare แบบใหม่นะครับผม ในส่วนของOracle Dungeon เนี่ยนะครับผมมันจะเปลี่ยนนะครับเป็นรูปแบบใหม่นะครับก็จะเป็นแบบ Oracle Dungeon 9 ด่านนะฮะแต่ก่อนมันจะเป็นเนี่ยมันในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นNovice นะครับ Adventure Warrior Hell แล้วก็ Nightmare ใช่ไหม ตัวใหม่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 9 ด่าน 1-9 นะก็คือเราจะต้องนะครับ สู้ไปนะครับเล่นไปไล่ระดับไปนะครับ ก็จะเป็นการนะครับ ผ่านด่าน 9 นะครับแล้วก็รับไปเลยนะฮะ940 โนแลนนะครับผม ในส่วนของ 9 ด่านเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณด่านละ10 นาทีนะครับผมก็ไปเสร็จก็90 นาทีชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็วิธีนะครับ ได้รับนะครับของครับก็คือ ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยคือพอเราผ่านด่าน 9 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราได้940 โนแลนแล้วนะครับพอสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราแค่ลงแค่ด่าน 9 พอเนาะเราก็จะได้90 โนแลนได้เลยนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะ monster อะไรเงี้ยก็จะปรับเปลี่ยนไปก็เดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงนะครับว่า หน้าต่างมันจะเหมือนของเซิร์ฟจีนหรือเปล่านะครับผม โอเค ลำดับถัดไปนะครับก็จะมีในส่วนของรอยแยกนะครับผม ในส่วนของรอยแยกเนี่ยจะมีรอยแยกนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ2รอยแยกแล้วกันก็คือ รอยแยกคอมมานโดนะครับก็ลงได้ตอนเลเวล150นะครับแล้วก็ รอยแยกลอสนะครับผมลงได้ตอน เลเวล160นะครับก็คือลงได้ทุกวันนะครับใน1 dungeon เนี่ยจะลงได้3รอบต่อวันนะฮะ1รอบเนี่ยจะเสีย60 stamina นะครับก็ไปลองลงกันได้นะครับของก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็จะมีของแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ของ รอยแยกคอมมานโดนะครับหรือรอยแยกของลอสนั่นเองนะครับผมถัดไปนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถัดไปก็คือในส่วนของนะครับตู้กาชานะครับ ตู้กาชา สีส้มเนาะไม่ใช่สีส้มดิตู้กาชากลางพาทาร่าครับที่เป็นตู้แดงเนาะที่เป็นตู้เกลือทั้งหลายนะ มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ครับผมตู้นี้เลยนะครับ Fantasy Generator จริงๆเราเดินมาตรงนี้หรือเรากดตรงปุ่มลัดก็ได้นะ คือปกติตู้นี้ครับเราจะมีการสุ่มกาชาแล้วมันจะออกเป็น ขยะซะเยอะนะครับผม ออกเป็นขยะซะเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ในส่วนของไอ้พวกขยะเองเนี่ยมันจะหายไปแล้วนะครับ มันจะไม่มีแล้วนะฮะ มันก็จะหลงเหลือแต่พวกของ ที่ไม่ใช่ขยะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก โมล่าคอยพวกอะไรพวกนี้มันจะมีหลายอย่างมากๆนะครับ มีพวก โมล่าโกคอยด้วยนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็สิ่งที่โดนตัดออกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเฟคอย 2 3 50 เนี่ยจะไม่มีนะครับในการสุ่มกาชาตู้นี้นะก็คือตัดออกไปนะครับ ก็แลกกับขยะที่หายไปนะครับผม ถัดไปนะครับผม การอัปเกรด ถัดไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการตีออฟแมวนะครับออฟแมวเนี่ยมันตีที่ไหนก็ได้แล้วนะครับ มันจะมีไอคอนนะครับเพิ่มเข้ามาเนี่ยแถวๆเนี่ยมันจะมีไอคอนเพิ่มเข้ามานะครับ คือเราสามารถที่จะทำการตีออฟแมวที่ไหนก็ได้นะครับผม นอกจากนี้เองนะครับในส่วนของออฟแมวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง เดี๋ยวผม warp ไปกิฟเฟนนะฮะ ให้ดูก่อนแล้วกัน
お客様、ご希望をおっしゃってください。
ไปที่กิฟเฟนเลยนะครับ
お客様、いってらっしゃい。
นะโอเคนะครับ ก็มาถึง ออฟแมวนะครับ ปกติเราตีออฟแมวใช่ไหม นะครับ สมมติเราเลือกไอเทมนี้มานะ เนี่ยมันจะมีไอคอนทางด้านขวามือนะครับ ถ้าดูจากตัวอย่างนะ มันก็จะสามารถนะครับ กดออฟแมวนะครับ ได้ทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันนะ ภายใน คือกดครั้งเดียวได้ 10 รอบเลยนะฮะ ก็จะช่วยเรื่องประหยัดเวลานะครับ แต่ว่าก็จะเสียของเยอะนั่นเองนะครับผม ก็มาลองกันดูได้นะครับผม ถัดไปนะฮะผมก็จะเป็นนะครับในส่วนของเพิ่มนะครับ skill นักผจญภัยนะครับ rank A นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นยังไง ในส่วนของ นักผจญภัยคลาส A นะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามาใน การอัปเดตครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็เราก็มาคุยนะครับกับ NPC เนี่ย Adventure Skill เนี่ย
君にいろんなスキルを教えてやれるよ。
ปกติแล้วมันจะไม่มีนะครับนักผจญภัยเนาะถ้าเป็นตัวอย่างนี้เนาะมันก็จะเพิ่มในส่วนของนักผจญภัยคลาส A เข้ามา skill ต่างๆนะครับก็จะมีถูกเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของพวก ชุบด้วยใบไม้นะครับไวขึ้น 50% นะครับแล้วก็มีการเพิ่มกระเป๋านะครับในคลัง 20 กระเป๋าส่วนตัว 20 อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องการกินอาหารนะครับ skill การกินอาหารปกติเรากินได้ 1 วันต่อครั้งใช่ไหมอันนี้มันก็จะกินได้ 2 ครั้งต่อ 1 วันนั่นเองนะก็จะเป็น skill ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับนักผจญภัยคลาส A นะสำหรับใครที่ค้างที่คลาส B อยู่ก็ สำหรับ EP นี้ก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ โอเคถัดไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ
もちろん、冒険は友達と一に出かけるのが一番だ。
กล่องนะครับที่เขาเอามา วางขายนะครับ แต่ละสัปดาห์เนี่ยคือเหมือนเขาจะปรับเปลี่ยนนะครับ ว่ากล่องที่เขาจะวางขายตรงเนี้ย เนี่ย12 เหรียญแมวเนี่ยมันจะวางขาย 4 ใบพร้อมกันเลย ถามว่า 4 ใบพร้อมกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็จะมีกาชาการันตีออฟแมวแถว 4 นะครับ แล้วก็ กล่องกาชาที่เป็นOracle นะครับ mirror นะแล้วก็พวก เหรียญอุปกรณ์โบราณนะครับ แล้วก็พวก rune เอสทั้งหลายนะ ก็จะมีวางจำหน่ายนะครับ 4 กล่องภายในสัปดาห์เดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เสียเงินเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่นะครับ อยากได้ของที่ต้องการก็มาลองกันดูได้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับผม รายละเอียดถัดไปที่เพิ่มเข้ามานะก็จะเป็น ตู้กาชานะครับส้มนะที่เป็นTime Wiz Machine นะครับตู้กาชากาลเวลาเนี่ย จะอัปเดตนะครับวันที่ 10 นะฮะ สิงหาคมนะครับผม ก็สำหรับใครนะที่ ยังไม่ได้ของอะไรต่างๆ ก็มาลองดูกันก่อนนะครับ ไอเทมที่ อยากจะได้นะครับสำหรับรอบนี้นะก็มาดูกันได้เพราะว่าวันที่ 10 มันจะรีแล้วนะครับผม ก็จะมีการรี น่าจะทุกๆ 2 เดือนนะครับสำหรับตัว ตู้กาชากาลเวลานะครับ ต่อมานะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องตู้กาชาการ์ดบอสนะครับ ตู้กาชาการ์ดบอสเนี่ยตรงนี้นะฮะมันจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับทุกๆ 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับผมคือ 2 อาทิตย์ 2 สัปดาห์เนี่ยจะมีการรีนะครับ การ์ดที่อยู่ในเนี้ย รีใหม่นะครับทุกๆ 2 สัปดาห์เนาะ ก็มาไล่เรียงดูกันได้นะครับ ต่อมานะครับผมรายละเอียดถัดไปที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนของระบบทหารรับจ้างนะครับผม ระบบทหารรับจ้างรอบนี้ครับมันสามารถที่จะเอา ไปบู๊นะครับไปเล่นใน dungeon ได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่สายโซโล่เดี่ยวนะครับ ไม่มีตี้ไม่มีอะไรก็สำหรับโหมดนี้ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับทำให้เรามีเพื่อนไปนะครับผม ก็ถือลงกันไป 5 ตัวนะครับโหดๆดีนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับโหมดทหารรับจ้างนะ ไปได้ทุกดันแล้วนะครับ ต่อมานะครับ แต้มนะครับ แต้ม สีม่วงนะแต้มไม่ใช่แต้มสีม่วงเลยแต้ม นี่ครับ Assistant Medal Honor นะ แต้มนี้ครับที่เป็นคาฟ้าที่เราทำกิจกรรมกันนะไอ้แต้มนี้นะครับ แต้มผู้ช่วยเนี่ยนะฮะ ก็จะมีไอเทมนะครับ เพิ่มเข้ามาให้เราแลกนะก็จะเป็น เม็ดสีม่วงๆครับที่เป็น Seed of Matera เนาะ เม็ดนี้ก็สามารถแลกได้นะครับ 300 นะ เราแต้มผู้ช่วย 300 แลกได้ 1 เม็ดนะ ก็ปกติแล้วสัปดาห์หนึ่งเนี่ย เราจะได้รับประมาณ 1,800 ใช่ไหมก็สามารถแลกเม็ดม่วงได้ 6 อันนะครับ ก็จะช่วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปประมูลนะฮะซื้อที่ Exchange อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีนะครับ เราสามารถกดเลือกได้นะ จะมีNPC นะครับที่แลก พวกใบกาชาต่างๆด้วยนะครับ มันจะมีใบกาชา ที่เป็นสีส้มนะครับ เข้ามาที่เป็น ใบกาชาตู้กาลเวลาเนี่ยเราก็แลกได้ก็เสีย100นะครับเดิมทีเนี่ยมันจะมีเฉพาะกาชาสีฟ้ากับสีแดงใช่ไหมมันก็จะมีกาชาใบส้มมาแลกได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราอยากจะได้แค่กาชาเราก็จะแลกได้สัปดาห์ละ18ใบนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับอย่างสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาครับก็จะเป็นในส่วนของพวกหน้าต่างนะครับหน้าต่าง เมนูต่างๆที่เป็น UI นะครับก็จะเป็นพวกโปรไฟล์ด้านซ้ายบนเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนนะครับอันนี้ไม่ได้มีรูปตัวอย่างให้ดูนะแล้วก็ช่องแสดงผลของไอเทมต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วก็พวกแสดงนะครับอาชีพสวิตช์ นะครับผม ที่สวิตช์ได้นะฮะแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนไอคอนนะครับหน้าต่าง dungeon นะฮะ ถ้าเป็นลงดันเนี่ย ลง dungeon เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นรูปประตูนะฮะ นะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไอคอนนะครับร้าน BCC Cat Coin เนี่ยมันจะถูกปรับเข้ามาใน Hotspot นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเคก็รายละเอียดนะครับอัปเดตคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะก็สำหรับใครนะครับผม ที่รอคอยนะครับ สิ่งที่นะครับตัวเองหวังไว้นะครับสำหรับ EP นี้ก็มีเพิ่มเข้ามาเยอะเหมือนกันก็เดี๋ยวไปลองดูกันได้นะครับวันพรุ่งนี้นะก็เซิร์ฟอัปเดตประมาณ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวรอ confirm จาก เพจอีกทีหนึ่งนะครับผมก็โอเคก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ